เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ้ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกขีดข้าง โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนา เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขเอ่ย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาริสาพุทธจันตรี จากที่ได้ร่วมงานกับคุณแม่วนะนะคะ คุณแม่เป็นแบบอย่างที่ดี มีความทุ่มเทในการทำงานคอยชี้แนะแนวทางที่ดีโดยเสมอมา ในวาระที่คุณแม่ได้ลาออกจากราชการ ดิฉันก็ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ยุวดีไพศรีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ชื่นชมคุณครูวรรณะนะคะ ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่นะคะ ทุ่มเทพลังกาย พลังใจนะคะ พลังสติปัญญานะคะ ได้สร้างสรรค์ประโยชน์มากมายให้แก่ลูกศิษย์นะคะ แล้วก็ ขอให้คุณครูนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยทั้งปวงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันนางมนัสนันท์ศรีพุทธา หัวหน้าฝ่ายปกครองค่ะ เกียรติศักดิ์แห่งครูผู้สร้างศิษย์ดังอาทิตย์แจ่มจ้ากลางเวหน รัศมีเจิดจำรัดในใจคน พระคุณพ้นรำพันพรรณนา ในวาระที่คุณครูวนะสุขวัฒน์วรากุลได้เกษียณอายุราชการ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านและครอบครัวเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และก็มีความสุขตลอดไปนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายวสันต์คำสุขตำแหน่งครูโรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์พิทยาลัย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในการทำงานที่โรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์พิทยาลัย ท่านคุณครูวนะหรือที่ผมเรียกว่าแม่นะนะครับบนความผูกพันและมิตรภาพในการทำงานร่วมกับท่าน แม่นะท่านได้สร้าง กุศล ในการทำงานให้โรงเรียน มีความเจริญรุ่งเรือง และก็ได้สร้างบุญกุศลกับลูกๆนักเรียนทำให้ลูกๆนักเรียนได้รับความรู้ในการที่จะเอาไปประกอบอาชีพในการดำรงชีวิต ต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณในคุณความดีของท่านนะครับ ที่ได้สร้าง คุณความดีนี้จงเป็นวิถีทางที่ดีให้แม่นะและครอบครัว มีความสุขในชีวิตในวัยอันเกษียณของท่าน ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขและยั่งยืนตลอดไปครับ
สวัสดีครับ <coughs> ผมนายทวีชัยหาโกศรี ตำแหน่งครูนะครับ <coughs> โรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์พิทยาลัย นะครับ ภาษิตจีนมีคำกล่าวว่า <coughs> งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ฉันใด ชีวิตรับราชการ ของคุณพี่วนะก็เป็นฉันนั้นดุจเดียวกัน ซึ่ง <coughs> ตลอดเวลานะครับที่คุณครูวนะ <coughs> รับราชการมานั้น ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ <coughs> สติปัญญา สร้างสรรค์จรรโลงให้ลูกศิษย์มีความรู้ <coughs> และเป็นคนดีของสังคม ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดี กับคุณครู มาโดยตลอดนะครับ <coughs> ในวาระที่คุณพี่วนะ ได้ลาออกจากราชการนะครับ ก็ผมขออวยพรนะครับ ให้คุณพี่มีอายุวรรณะ สุขะพละ <coughs> มีความสุขความเจริญ ตลอดไปนะครับ
ค่ะสำหรับคุณครูวนะนะคะได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณครูวนะในระยะเวลาที่ไม่นานนะคะก็เป็นที่น่าเสียดายที่โรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์พิทยาลัยของเราจะขาดบุคลากรที่มีคุณภาพไปอีกท่านหนึ่งนะคะในบทบาทความเป็นครูนะคะก็ถือได้ว่าท่านเป็นครูมืออาชีพนะคะมีความมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละให้กับ การปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยดีตลอดมาในบทบาทของความเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะท่านก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะคะมีน้ำใจให้กับน้องๆช่วยเหลือเกื้อกูลน้องๆทุกคนนะคะ ก็ด้วยความรักและก็ความเคารพนะคะในโอกาสที่ท่านจะได้หยุดพักรักษาตัวแล้วก็ใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวนะคะก็ขอให้คุณครูวนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปลอดโรคปลอดภัยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการขอให้มีความสุขสดชื่นสมหวังในปีใหม่นี้แล้วก็ในทุกๆปีตลอดไปค่ะ
ในโอกาสที่คุณครูวนะ สุขวัฒน์วรากูลได้ลาออกจากราชการหรือเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด ซึ่งก็ท่านเหลือเวลาเพียงอีก2 ปี ท่านก็จะเกษียณอายุราชการแล้ว ถือว่าเป็นบุคลากรที่รับราชการมาอย่างยาวนาน มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ในโอกาสนี้ก็ขอท่านได้พักผ่อนอย่างมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ยังรักและก็เป็นห่วงท่านอยู่เสมอ สวัสดีครับ